คือจริงๆแล้วอ่ะเจี๊ยบดาวน์โหลด อันเนี้ย มาจากสคช แต่ตอนนี้พอเราเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันเหมือนหาดาวน์โหลดไม่ได้แต่เจี๊ยบมันยังโหลดเก็บไว้ นะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ คำอธิบายรายวิชาของเราอ่ะมีอยู่หลายวิชาที่เขาจะบอกว่ามีมาตรฐาน บี หนึ่ง และ บี สอง ถูกไหมแล้วหลายคนก็บอกจะแบบว่าคล้ายๆว่าแล้วฉันจะไปเอารายละเอียดมาจากไหนล่ะ พอดีเขาเราเอามาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิแห่งชาติมาใช้ดังนั้น ของระดับ บี หนึ่ง ของเราอ่ะมีแค่เจ็ดข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าเราเอ่อสร้าง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ไปแตะเรื่องไหนเราก็ไปเชื่อมโยงกับมาตรฐานตัวนั้นกับตัวข้อข้อย่อยอันนั้น มันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องให้ได้ บี หนึ่ง บี หนึ่ง บี หนึ่ง ไปเลย แค่เราว่าเราสอนน่ะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ เช่นมีน้องเขาเชื่อมโยงกับเอ่อสอนเรื่องฟังพูดอย่างเงี้ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเอ่อเรื่องของการฟังการพูดพอดีมองไม่เห็นนะคะก็เอาตัวนั้นนะมาเชื่อมโยงกัน บี สอง ก็เช่นเดียวกันค่ะ บี สอง มีทั้งหมดเก้าข้อเห็นอยู่นะคะไปแตะมาตรฐานไหน เพราะในที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตอนสุดท้ายอ่ะยังไงเด็กก็ต้องไปสอบอยู่ดี นะคะหรือว่าในทางกลับกันเด็กสอบแล้วเขาได้ระดับ บี หนึ่ง หรือ บี สอง แล้วอ่ะเขาก็ต้องมาเทียบ นะคะเอามาเทียบเพื่อที่จะเอ่อ ได้ ลงทะเบียนเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่เขา เรียน เหมือนกันนะคะตรงนี้เอ่อถ้าใครอยากได้นะคะเจี๊ยบแชร์ให้ได้นะคะ อ๋อนี่ไง นึกว่าเฟรมหายแต่มันสลับเฟรมโอเคขอโทษนะคะอันเนี้ย มาตรฐานน่ะ เอ่อการอ้างอิงมาตรฐานของปีหกสองอ่ะไม่ได้แค่อ้างอิงมาตรฐานแต่พอมาปีหกเจ็ดเนี่ย เราจะมีการเอ่อพูดถึงผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะมีการอ้างเนี่ย ท่อนบนเนี่ยจะคล้ายกันแล้วก็จะมีการอ้างอิงมาตรฐานอ่ะของเราก็บอกไปแล้วว่าปวช จะเป็น บี หนึ่ง และปวสจะเป็น บี สอง ส่วนผลลัพธ์การเรียนรู้มันก็ขึ้นอยู่แต่ละรายวิชาเขียนไปอย่างไร แล้วเราจะตั้งข้อสังเกตว่าจุดประสงค์รายวิชาของเดิมอะค่ะมีแค่สามข้อก็มีเรื่องของความรู้ทักษะแล้วก็คุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ใช่ไหมคะแต่พอมาเป็นของปีหกเจ็ดเนี่ย มันจะเป็นสี่ข้อนะคะมันก็จะเรียงไปเลยข้อที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของความรู้ข้อที่สองเป็นเรื่องของทักษะ ข้อที่สามอ่ะก็จะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและมีข้อที่สี่ก็คือมีเรื่องของการประยุกต์ใช้แล้วส่วนใหญ่ก็เราก็ต้องใช้ประยุกต์ใช้ภาษาของเราในการพัฒนาตัวเอง นะคะ แล้วก็สมรรถนะรายวิชาก็ขึ้นอยู่กับรายวิชาแหละว่าเขาจะมีสมรรถนะอย่างไร แต่ส่วนใหญ่ข้อที่หนึ่งจะเป็นเขาจะเขียนว่าในปวชเขาจะเขียนคำว่าแสดงความรู้เกี่ยวกับ มันจะเป็นสมรรถนะทางปัญญา แล้วก็สองสามสี่ห้าก็ขึ้นอยู่กับว่า ภาษาอังกฤษนั้นน่ะเขาต้องการอะไรนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายรายวิชา แต่ปวส ปวส เดิมที่เขาให้เขียนนะเขาให้เราว่าให้เราเขียนว่า ประมวลความรู้เกี่ยวกับ แล้วเขาก็เปลี่ยนกลับมาเป็นแสดงความรู้เกี่ยวกับอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนั้นก็ตีกลับไปกลับมาก็ขึ้นอยู่กับทาง ผู้รับผิดชอบ ผู้พัฒนาหลักสูตรเขาจะเขียนอย่างไรนะคะ แต่ว่าให้รู้ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยจะแสดงถึงสมรรถนะทางปัญญาเสมอ นะคะ แล้วก็พอสองสามสี่ห้าเนี่ยมันจะเป็นการแสดงสมรรถนะทางการปฏิบัตินะคะ ฟังพูดอ่านเขียนของของเราสมรรถนะของเรามีอยู่แค่นี้คือก็คือการสื่อสาร นะคะ ฉะนั้น สำหรับเจี๊ยบณตอนนี้ก็ขอขอบคุณติดต่อได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีโทรศัพท์มาคือโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่กับตัวโทรไปก็ไม่มีคนรับสายนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของอีเมลสามารถที่จะใช้ได้อ่าก็ส่งมาถามได้นะคะ ตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะไปหาคำตอบมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอเลิกแชร์ก่อน stop share นะคะ
โอเคค่ะ
มีใครมีอะไรอยากถามไหม
ฝากคำถามไว้ข้างๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะตอบให้
อ่า โอเค งั้น อ่า คิวต่อไปเป็นของใครคะ ยูหรือเร
คุณเลค่ะ
อ่า อ๋อ ให้ moderator ได้ทำงานดีกว่า
Moderator จะสรุปพี่เจี๊ยบสักหน่อยไหมคะ คือบางทีเราก็เหมือนกับรู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่เราเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่า เวลาที่มันขยับเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อย่างเรื่องของมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ย มันก็ทำให้กังวลเหมือนกันนะคะน้องเจี๊ยบ ว่าทำยังไงเราถึงจะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ย แล้วก็ทำให้เด็กไปถึงตรงนั้นได้อะค่ะ
ทำยังไงให้จะทำให้ทรัพยากร ทรัพยากรในที่นี้คือทรัพยากรบุคคล หรือทรัพยากรที่เป็นเอ่อ วัสดุคะ เพราะว่าคำว่า resource น่ะมันมีสองแบบเลยนะ
วัสดุมากกว่าค่ะ ใช่
อ่า
มันทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในวิทยาลัยเนี่ยเขา เขาจะไม่เน้นเรื่องของเอ่อสื่อการเรียนการสอนเพราะเขาบอกว่าครูออนไลน์ได้ทุกอย่างเป็นออนไลน์เป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะไม่เน้นว่าเอ่ออย่างของพี่เนี่ยเป็นค่าวัสดุเออวิชาละสองพันห้าร้อยบาทเนี่ยบางทีมันก็ทำอะไรไม่ได้มากเมื่อก่อนนี้พันกว่าบาทเอง
อืม
อืม
แล้ว
แล้วก็คือถ้าพูดถึงเป้าหมาย ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยถ้าจะไปให้ได้ถึงตรงนั้นเนี่ยในส่วนของนโยบายเขามีอะไรสนับสนุนบ้างไหมคะ
ในส่วนนโยบายมีอะไรสนับสนุนบ้าง ตอนนี้ในเรื่องของสนับสนุนภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเอ่อเท่าที่เจี๊ยบทราบอ่ะเขามีแค่ตั๋วสอบนะคะ เห็นเห็นท่านท่านเอ่อผู้ใหญ่อ่ะพูดบ่อยๆว่าส่งไปตามโรงเรียนต่างๆ แต่ว่าเจี๊ยบก็ไม่เคยได้ยินครูภาษาอังกฤษพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะ มีแต่ผู้ใหญ่พูดว่าเฮ้ยเราได้ตั๋วสอบสอบสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ส่งไปตามโรงเรียนต่างๆ เท่านั้นตั๋วเท่านี้ตั๋วนะคะ แต่จริงๆแล้วการสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ถ้าเกิดสอบของสคชอ่ะก่อนก่อนที่เขาจะถอนถอนออกไปอ่ะเอ่อค่าค่าสอบอ่ะต่อต่อหนึ่งหนึ่ง account อ่ะจะหลักพันเลยนะ
โอ้
อ่าหลักพัน แล้วก็ถ้าเกิดสอบสอบอะไรนะอย่างสอบซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะนะคือสอบโทอีกอะส่วนใหญ่เขาก็จะให้นักเรียนไปสอบโทอีกใช่ไหมถ้าทำเป็นโครงการไปอะมันก็จะในกรณีของนักเรียนอะเขาก็จะลดให้ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าลดเหลือเท่าไหร่แต่ตอนที่เจี๊ยบเคยทำอะเขาลดเหลือแปดร้อยครูพันหนึ่งแต่ครูต้องออกเองประมาณเนี้ยของออกของโทอีกอะนะแต่ตอนนี้เห็นว่าเห็นว่าเอ่อราคามันก็อัพอัพขึ้นมา
ใช่ อัพขึ้นมาเป็นหนึ่งพันบาทแล้วค่ะเด็กปริญญาตรีสอบนี่คือหนึ่งพันบาท
ใช่ไหมคะ นั่นนะคะในเรื่องของโทอีกแต่คราวนี้
อืม
ซี เอฟ อาร์ เอ่อเจี๊ยบอะไม่รู้จริงๆว่าแหล่งสอบมันมีที่ไหนบ้างแต่ถ้าเกิดตอนเป็นครูอ่ะก็คือซื้อ account ที่ของสำนักพิมพ์ต่างประเทศนะคะซึ่งหลายๆคนก็คงทำอยู่อย่างเงี้ยเพื่อให้เด็กสอบแล้วก็เอ่อเดี๋ยวอย่างไรก็ตามนะก็จะลองจะลองจะลองถามเอ่อถามผู้รู้เพราะว่าจริงๆแล้วอะพอพูดถึง ซี เอฟ อาร์ เหมือนจะมีคนถามถามเข้ามาในคำถามใช่ไหมพี่ที่บอกว่าเอ่อจะมีการอบรม ซี เอฟ อาร์ อีกไหม
อืม
อ่าการอบรม ซี เอฟ อาร์ เป็นเรื่องของทางสสออ่ะสำนักพัฒน์นะคะสำเขาเรียกอะไรนะสำนักพัฒนา
สำนักพัฒนาสมรรถนะครู
สมรรถนะครูและบุคลากรการทางการศึกษา
อืม
เขาเป็นผู้ดูแลแต่ตัวเขาเองเขาก็มีปัญหาเรื่องอ่าเรื่องอะไรอะเรื่องงบประมาณนะคะมันก็เลยทำให้เขาว่ารับคนได้น้อยมีคนถามใช่ไหมแล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับคำถามอีกคำถามหนึ่งอะที่บอกว่าอะไรนะเอ่อจะรู้แหล่งได้ที่ไหนส่วนใหญ่เขาก็จะมีหนังสือแจ้งไปที่วิทยาลัยแหละค่ะเพียงแต่ว่าหนังสือถึงมืออาจารย์หรือเปล่าเท่านั้นเองเอ่อหัวเราะครูยูหัวเราะนะคะ
ค่ะ อืม อืม
เออ มีเขามีหนังสือไปค่ะไม่งั้นอาจารย์ก็ต้องแบบเหมือนคอยติดตามข่าวทางหน้าเว็บเพจของ ของสสออะค่ะบ่อยๆ มันก็จะมีมาเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่อะเขาก็จะมีกลุ่มมีกวนของเขาอยู่แล้วเพื่อที่จะแชร์ข้อมูลกันไม่ใช่เหรอคะ เท่าที่เจี๊ยบทราบเจี๊ยบ
มีมีค่ะมี
เออเจี๊ยบก็รู้รู้
อาจารย์สรพัฒน์ตั้งไว้ค่ะ
เออ
อืม
รู้เจี๊ยบก็รู้ที่หลังคนอื่นนะรู้ตอนที่เขาอ่ะเขามีเรื่องนี้กันเหรออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเออมีคนมาอบรมที่สสอแล้วก็มาเยี่ยมเจี๊ยบอะเจี๊ยบก็ว่าอ่ะมาอบรมเรื่องนี้กันหรอกเหรอเจี๊ยบก็ไม่ได้รู้อะไรก่อนคนอื่นหรอกค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่างานอ่ะเอ่อในเรื่องของการอบรมอ่ะสสอเขาเป็นผู้พัฒนาครูเจี๊ยบจะมีหน้าที่นิเทศ การนิเทศเจี๊ยบก็ต้องลงไปถึงครูเลยไปไปหาตัวครูหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่ามี
ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ
มีโอกาสได้นิเทศออนไลน์แบบเนี้ย เอ๊ะเรียกว่านิเทศไหมเออมันพูดคุยดีกว่าทางออนไลน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเงี้ยก็มีอะไรที่ตัวเองรู้ก็อยากจะแชร์ให้ฟังก็เท่านั้นเองอะค่ะ
คิวยาวไหมคะคิวแน่นไหมคะตอนนี้นิเทศ
ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร
<laughs>
<laughs> เพราะพี่กุ้งกันแหละ
เอาเล
เออ
ย
อันนั้นไว้พูดนอกรอบค่ะเอาเป็นว่าคิวคิวก็พอสมควรค่ะใช้คำว่าคิวก็พอสมควรนะคะ
โอเค ว่า
แต่ว่าก็ก็ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าอยากได้เอ่อ เอ่อคำแนะนำอะไรก็ ขอกันได้แต่เชื่ออย่างหนึ่งนะครูภาษาอังกฤษอาชีวะเก่งอะค่ะ นะคะเก่งยอมรับว่าเก่งเก่งเก่งจริงๆเพราะจริงๆแล้วอะครูภาษาอังกฤษอาชีวะต้องรู้ศัพท์อะค่ะที่เฉพาะทางอะเยอะมาก อย่างเจ๊ว่าครูเรอะเคยมาเป็นครูสอนเกษตรเงี้ยมาแรกๆก็เหวอเลยเหมือนกันนะคะศัพท์ทางด้านการเกษตรเนี่ยพี่กุ้งด้วยศัพท์ทางด้านการเกษตรนะยากจะตาย ใช่ไหม
พี่ไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษ
ใช่แต่ว่าพี่ก็สอนพี่ก็ต้องสอนสอนทางด้านสัตวศาสตร์ในตอนนั้นน่ะใช่ไหมโอ้ศัพท์ทางด้านการเกษตรบอกยากมากแต่ว่าพวกเราก็เรียนรู้กันมาจนได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs> อืม
ยังครูสาขาอื่นๆแหละแล้วก็มันก็มีเนี่ยยิ่งตอนนี้เรามีสิบสองประเภทวิชาครูภาษาอังกฤษก็ต้องมารู้ภาษาอังกฤษของสิบสอง ของของของแต่ละสาขาวิชาชีพอ่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเรื่องอะไรโซลาร์เซลล์ตอนนั้นเราคุยกันเรื่องโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเราก็รู้จักโซลาร์เซลล์กันมาตลอดแต่ว่ามันก็จะมีศัพท์เฉพาะของมันอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราก็ต้องเรียนรู้กันไปรู้ไหมยังจำศัพท์คำนั้นไม่ได้เลย <laughs> จะว่าไปแล้วว่าเรื่องที่ครูจันทำนะคะ โอเค
โอเคค่ะขอบพระคุณ
Moderator
ค่
น้องเจี๊ยบ
please
ะมาแล้วค่ะ
บ้า moderator มีอะไรไหมคะ
ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะสอนอสุดจึ้งของพวกเรานะคะมาจึ้งมาจึ้งไปเลยนะคะ โลกเปลี่ยนอาชีวะเปลี่ยนนะคะ Learn Learn to Earn อ่าหลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็ได้ใช้กันแล้วใน ทุกทุกอสจนะทุกทุกที่ก็ได้เห็นความจึ้งของหลักสูตรที่เชื่อมโยงกับมาตรฐานอาชีพของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราในฐานะคุณครูผู้สอนก็มีความเกี่ยวข้องกับการจัดทำแผนการสอนแบบพิสดารหลายที่ก็มีการอบรมนะอบรมเขียนแผนแบบใหม่ที่พี่เจี๊ยบแสดงเมื่อกี้นะ แต่ก็ยังเขียนไม่สำเร็จ
เอาจริงนะ มันก็เขียนยากจริงๆอ่ะ เพราะว่าโหต้องเอามาตรฐานเข้ามาใส่วันนี้
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่เอ่ออยู่ที่ราชบุรีไปเอ่อวิทยาลัยการอาชีพปากท่อ มีน้องน้องลูกหยีอยู่ไหมเนี่ย เนี่ยวันนี้ก็นั่นแหละค่ะ ไปนิเทศนะคะ ครูภาษาอังกฤษก็น้องลูกหยีอยู่ที่การอาชีพปากท่อนะคะ ก็เล่นเอามือเหมือนกันนะคะ ทั้งทั้งผู้นิเทศแล้วก็ผู้รับการนิเทศนะคะ
<laughs> ค่ะท่านรัฐมนตรีเพิ่มพูนก็บอกว่า Happy Learning พวกเราคืนนี้ก็คง enjoy talking เนาะ